ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
เอาพระพุทธรูปของไทยคืนมา ตอกหน้าฮุนเซนใครกันแน่เป็นโจร หลังปากแจ๋วใส่ร้ายไทยเป็นโจรยึดแผ่นดินกัมพูชา ฮุนเซนสุดบง งัดภาพฮุบช่องบก โดนขยี้ตัวบงการโจรทหารเขมรเผาศาลาตรีมุขขโมยพระพุทธรูปไทยไปใช่หรือไม่ สุดงามหน้าป่านนี้มันยังไม่คืน ความคืบหน้าไทยเขมรล่าสุดวันนี้ 31 พฤษภาคม 2568 โดยก่อนที่เพจของฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรี และประธานวุฒิสภากัมพูชาจะหายไป เพราะก็เป็นการบล็อกคนไทยค่ะทำให้คนไทยไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้ เมื่อวานนี้วันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ฮุนเซนค่ะได้มีการโพสต์ Facebook รอบดึกทิ้งท้ายโวจะให้กัมพูชาถอนทหารออกจากดินแดนของตัวเองได้ยังไง อ้างจุดปะทะบริเวณช่องบกเขมรเคยประจำการอยู่ก่อนมี MOU 43 ราว 13 ถึง 14 ปี พร้อมกับมีการโชว์ภาพเคยไปเหยียบพื้นที่กับภรรยาเมื่อกว่า 15 ปีก่อน พร้อมชูอันแท็กเป็นพยาน ถ้ายังไม่ชัดเจนก็ให้ศาลโลกตัดสินจะได้จบๆโวเป็นแผนการยึดดินแดนกัมพูชาเหมือนสมัยนายอภิสิทธิ์จะยึดปราสาทพระวิหาร ซึ่งจากข้อความทั้งหมดที่ฮุนเซนโพสต์ค่ะ มีบางข้อความบางช่วงค่ะที่ฮุนเซนโพสต์ทำให้คนไทยมีการออกมาจับโป๊ะถึงความบงของฮุนเซนเอง อีกทั้งค่ะก็ยังเป็นหลักฐานสำคัญที่ก่อมัดตัวทหารเขมรอีกด้วย ว่าอยู่เบื้องหลังในการทำลายศาลาตรีมุขบริเวณช่องบก และก็มีการขโมยพระพุทธรูปของไทยไปด้วย โดยเราค่ะจะมาจับโป๊ะข้อความที่ฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา บิดาของนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาคนปัจจุบัน ที่ได้มีการโพสต์แบบช็อตต่อช็อตไปดูกันเลยว่าจะโชว์ความบ้งและก็คีโมอย่างไรบ้าง ข้อที่ 1 ฮุนเซนบอกว่าพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตหรือว่าบริเวณช่องบกดังกล่าวเป็นดินแดนของกัมพูชา และทหารกัมพูชาได้ประจำการอยู่พื้นที่นี้ตั้งแต่ก่อนข้อตกลงสันติภาพปารีสก่อนที่จะมีบันทึกความเข้าใจปี 2000 หรือว่า MOU 2543 ประมาณ 13 หรือ 14 ปี ซึ่งอันแท็กอาจเป็นพยานในเรื่องนี้ได้ซึ่งอันแท็กก็คือองค์การบริหารชั่วคราวแห่งสหประชาชาติในกัมพูชาที่ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นติ่งของเขมร ดังนั้นการเอาอันแท็กมาอ้างก็ดูฟังไม่ขึ้น อีกทั้งฮุนเซนค่ะยังบอกว่า หากยังไม่ชัดเจนกัมพูชาและไทยสามารถตกลงกันนำข้อพิพาทนี้พร้อมแนบแผนที่ทางการที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติวงเล็บไม่ใช่แผนที่โจรวาดขึ้นเพื่อขโมยที่ดินไปยื่นต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่กรุงเฮกเพื่อยุติเรื่องนี้การที่ฮุนเซนค่ะมีการกล่าวหาว่าแผนที่ของประเทศไทยเป็นแผนที่โจรและก็มีการอ้างศาลโลกขึ้นมาก็ยิ่งเป็นการโชว์บงคิดว่าคนไทยรู้ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมซึ่งแผนที่ประเทศไทยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้มีการยึดถือเอาแนวสันปันน้ำอันเป็นหลักสากลที่ใช้ในการปักปันเขตแดนเป็นหลักซึ่งผู้แทนของไทยได้มีการแจ้งเรื่องนี้ต่อศาลโลกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรและมีเอกสารหลักฐานปรากฏอยู่จำนวนมากในทุกวันนี้และยังเคยนำเรื่องนี้ค่ะไปโต้แย้งศาลโลกว่าสภาพภูมิศาสตร์แนวชายแดนเขตเขาพระวิหารนั้นเข้าข้างไทยเนื่องจากปราสาทเขาพระวิหารตั้งอยู่บนหน้าผาสูงซึ่งก็เป็นจุดสันปันน้ำเป็นจุดสูงยอดหนึ่งของแนวเขาพนมดงรักโดยมีดินแดนกัมพูชาอยู่เบื้องล่างและเมื่อปี 2505 ศาลโลกค่ะก็มีการตัดสินเฉพาะปราสาทเขาพระวิหารเท่านั้นที่ตกเป็นของกัมพูชามิใช่ผืนดินหรือเขาวิหารทั้งอาณาบริเวณนั่นก็คือปราสาทเขาพระวิหารของกัมพูชาตั้งอยู่บนผืนแผ่นดินในเขตสันปันน้ำของไทยการตีความคำพิพากษาของศาลโลกแบบคำต่อคำก็คือปราสาทเขาพระวิหารนั้นเป็นเสมือนศาลพระภูมิของเพื่อนบ้านที่ตั้งอยู่บนที่ดินของบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเจ้าของบ้านมีสิทธิ์ที่จะขออำนาจศาลสั่งให้รื้อถอนออกไปแต่ประเทศไทยก็ไม่ได้มีการใช้ท่าทีเช่นนั้นเพราะมีอารยะมากกว่านั้นแต่วันนี้ฮุนเซนค่ะก็ยังมีการอ้างฮุบช่องบกโดยวิธีการสกปรกแบบเดิมอย่างน่าไม่อายและเชื่อว่าเรื่องนี้ค่ะคนไทยก็จะไม่ปล่อยให้ซ้ำรอยศาลโลกไม่ใช่พ่อจะกลับมาอีกครั้งและข้อที่2ฮุนเซนค่ะก็มีการอ้างภาพถ่ายหลายภาพของตัวเองกับภรรยาและผู้ร่วมงานระบุว่าเป็นภาพเมื่อกว่า 15 ปีก่อนซึ่งถ่ายที่ศาลาตรีมุขมาเป็นหลักฐานยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของกัมพูชาพร้อมกับบอกผมไม่มีทางใส่เครื่องแบบทหารเข้าไปถ่ายรูปในดินแดนของไทยหรือของลาวในบริเวณนั้นอย่างแน่นอนที่จริงแล้วในตอนนั้นผมได้ต้อนรับทหารลาวที่ศาลานี้ซึ่งถูกไฟไหม้ไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาข้อนี้ฮุนเซนค่ะก็ยิ่งโป๊ะและก็มั่วแบบสุดๆเพราะศาลาตรีมุขหรือว่าศาลารวมใจค่ะตั้งอยู่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตใกล้ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยฝั่งไทยค่ะก็เป็นผู้สร้างศาลาแห่งนี้โดยงบประมาณของไทยดังนั้นจะมาบอกว่าสิ่งก่อสร้างนี้เป็นของตัวเองก็ไม่ได้และจะมาเคลมว่าพื้นที่ตั้งศาลานี้เป็นของฝ่ายเขมรฝ่ายเดียวแบบมั่วๆก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นพื้นที่ของเขมรจริงไทยจะเข้าไปก่อสร้างได้อย่างไร โดยที่เขมรและก็ลาวเองต่างก็ไม่ได้มีการทักท้วงซึ่งก่อสร้างมานานแล้วถึง 32 ปีและในความเป็นจริงพื้นที่นั้นค่ะก็ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ใช้ร่วมกันไม่ใช่ของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตั้งแต่ต้นและหลักฐานที่มาของสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ3ประเทศแห่งนี้ก็มีการระบุชัดเจนว่าศาลาตรีมุขในพื้นที่ช่องบกตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจะสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2536 ในสมัยพลโทอิสรพงษ์หนุนภักดีเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 อยู่บริเวณจุดกึ่งกลางของสามเหลี่ยมมรกตรอยต่อ 3 ประเทศไทยลาวกัมพูชาโดยใช้กำลังทหารทั้ง 3 ประเทศมาช่วยกันสร้างและก็มีการหันหน้าจั่วของศาลาทั้ง 3 ด้านไปยัง 3 ประเทศและภายในศาลาค่ะยังประดิษฐานพระพุทธรูป 3 องค์จากแต่ละประเทศไว้ให้ประชาชนทั้ง 3 ประเทศกราบไหว้และก็สักการะบูชาและก็ยังเป็นสถานที่สำคัญที่ทหารทั้ง 3 ประเทศใช้ในการพบปะพัฒนาสัมพันธ์กันอยู่เสมอและพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตแห่งนี้ก็เคยมีแนวคิดที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญร่วมกัน 3 ประเทศสร้างเป็นสนามกอล์ฟ 18 หลุมอยู่ในดินแดน 3 ประเทศและก็เปิดจุดผ่านแดนให้สามารถทำการค้าร่วมกัน 3 ประเทศรวมถึงพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงอีสานใต้เขมรเหนือลาวใต้ที่มีธรรมชาติสวยงามเพื่อสร้างเศรษฐกิจการค้าชายแดนนี่ก็ชัดเจนแล้วว่าฮุนเซนโชมั่วที่จะฮุบช่องบกไปเป็นของตัวเองอีกทั้งค่ะข้อความที่สะท้อนว่าฮุนเซนเป็นผู้นำที่ไม่รู้อะไรจริงสักอย่างสักแต่พูดมั่วๆก็คือข้อมูลที่บอกว่าศาลาตรีมุขถูกไฟไหม้ไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นทั้งที่ความเป็นจริงแล้วศาลาตรีมุขที่มีข้อมูลชี้ชัดว่าถูกทหารเขมรเผานั้นเพิ่งเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคม 2568 ซึ่งก็หมายความว่าเหตุการณ์เพิ่งผ่านมาได้ 3 เดือนเท่านั้นและจากวันนั้นจนถึงวันนี้พระพุทธรูปของประเทศไทยที่ทหารเขมรขโมยไปก็ยังไม่มีการเอามาคืนซึ่งก็ทำให้คนไทยค่ะอดคิดไม่ได้ว่าเหตุการณ์เผาปล้นศาลาตรีมุขฮุนเซนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ใช่หรือไม่และก็ไม่พอค่ะฮุนเซนยังพยายามที่จะโจมตีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ต่างรู้กันดีว่าเป็นศัตรูกับนายทักษิณเพื่อนรักของตัวเองยิ่งก็ทำให้เรื่องนี้ฟังดูไม่มีน้ำหนักและการที่ฮุนเซนค่ะมีการอ้างว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตเมื่อ3วันก่อนเป็นเพียงเหตุการณ์ซ้ำๆของแผนการยึดครองดินแดนจากกัมพูชาที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องซึ่งขับเคลื่อนโดยผู้บังคับบัญชาทหารระดับล่างและได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มหัวรุนแรงของไทยนี่จึงเป็นคำกล่าวหาลอยๆที่ไร้น้ำหนักเพราะอย่าลืมว่าฝ่ายเขมรเองเป็นฝ่ายที่เข้ามาขุดคูเลตเอาเครื่องจักรเข้ามาปรับพื้นที่และมีการเปิดใส่ทหารไทยก่อนทุกอย่างเขมรล้วนเป็นฝ่ายเริ่มก่อนทั้งสิ้นยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งแถ และก็ประจานนิสัยของตัวเอง ไม่พอค่ะยังแสดงความปอดแหกโกหกหลอกลวง แต่ไม่กล้าเผชิญความเป็นจริงทำการปิดกั้นเฟซของคนไทย คงอาจจะกลัวว่าคนไทยอาจจะมีการเอาหลักฐานต่างๆ เข้าไปลบล้างคำโกหกที่ฮุนเซนได้มีการแต่งเรื่องขึ้นมาใช่หรือไม่
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ